ทลายโรงงานสบู่ น้ำยาล้างจาน ผงชูรสปลอม สวมรอยเป็นยี่ห้อดัง แพ็กเกจเหมือนเป๊ะ พลตำรวจตรีวิวัฒน์ ชัยสังคะ รองผบชก.ร่วมกับเภสัชกรหญิง สุภัทธา บุญเสริม รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา แถลงผลการทลายโรงงานลักลอบผลิตผงชูรส น้ำยาล้างจานและสบู่ สวมยี่ห้อดังย่านลำลูกกา หลังรับเรื่องร้องเรียนว่ามีโรงงานแห่งหนึ่งย่านลำลูกกา ลักลอบผลิตสินค้าปลอม จึงเข้าตรวจค้นพบแรงงานต่างด้าวจำนวนหนึ่งกำลังบรรจุผงชูรส น้ำยาล้างจานและสบู่ยี่ห้อดัง โดยเป็นการปลอมสินค้ายี่ห้อดังทั้งสิ้น จากการสืบสวน พบพฤติกรรมลักลอบผลิตสินค้าปลอมมากกว่า 1 ปี โดยแบ่งบรรจุจากผงชูรสไม่มียี่ห้อนำมาผสมเกลือ ก่อนบรรจุใส่ถุง ผลิตน้ำยาล้างจาน โดยแบ่งจากบรรจุจากน้ำยาล้างจานที่ผสมเอง แล้วนำมาบรรจุถุง ส่วนสบู่จะนำมาห่อพลาสติก และบรรจุลงกล่องที่พิมพ์ยี่ห้อดัง แล้วส่งสินค้าสำเร็จรูปไปขายในจังหวัดภาคใต้ โดยเฉพาะจังหวัดยะลา ปัตตานี นราธิวาส เจ้าหน้าที่จึงยึดของกลางไว้ทั้งหมด รวมถึงอุปกรณ์การผลิตและเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตอีกจำนวนหนึ่ง